สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ผม จะพาท่านมา ชมบรรยากาศ รอบๆด้านล่างของเขา กะลา จังหวัดนครสวรรค์นะครับ จุดบริเวณนี้ที่ยอดเขาที่เรามองเห็นนะครับจะมีศาลาสำหรับ ไหว้พระนั่งสมาธิ นะครับของผู้ที่ เชื่อเรื่องของ UFO นะครับ ก็ เชื่อในความ ดี ความงามความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็จะขึ้นไปเดินขึ้นไปบน ยอดเขาที่เราเห็นบนยอดเขานะครับ แล้วก็ไป ไหว้พระ นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับวันนี้ วันที่ 27 นะครับ เมษายน 2566 นะครับ เวลาก็น่าจะประมาณ เกือบจะ 5 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศดีมากครับลม แรงๆ คล้ายๆฝนจะตกนะครับ ก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปเรื่อยนะครับให้ชมบริเวณโดยรอบ นะครับ ผมมาวันนี้ก็ยังไม่เห็นนะฮะจานบินหรือ UFO ดังคำเล่าลือนะครับ แต่ก็อยากจะมาดูสักครั้งหนึ่งนะครับว่าเขากะลา นครสวรรค์ เป็นยังไงบ้างอยากจะมาดูบริเวณโดยรอบนะครับแต่บนยอดเขาจะไม่ได้ขึ้นไปครับเพราะมันเย็นแล้วเห็น น้องๆที่เฝ้า แคมป์ข้างล่างบอกว่าช่วงนี้จงอางออกหากิน อันตรายอย่าขึ้นไป นะครับ ถ้าจะขึ้นต้องขึ้นช่วงเช้า ไปถึงช่วงบ่ายนะครับเย็นๆแบบนี้อันตราย นะครับ เราก็ต้องเชื่อคนที่เขาอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ได้แต่อยู่ด้านล่างนะครับมองขึ้นไปบนยอดตรงที่นั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ นะครับ ก็เลย ถ่ายคลิปมาฝากท่านผู้ชม นะครับ ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นที่ของเอกชนนะครับที่เขาทำเป็นแคมป์ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ มนุษย์ต่างดาวเรื่องของ UFO นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปข้างใน นะครับผมอยู่ด้านนอกอยู่ นะครับ บรรยากาศดีมากครับช่วงเย็นๆลมพัดเย็นสบายนะครับ เชิงเขานะฮะ เป็น ไร่เป็นสวนของชาวบ้านนะครับ โดยรอบๆนะครับ บรรยากาศเย็นสบาย นะครับ ถ่ายคลิปไป เผื่อจะติด พี่ๆ UFO บ้างนะครับรอบๆบริเวณนะครับ สนุกสนุกนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ในเขต ละแวกเขากะลา จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมชอบบรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้บรรยากาศดีครับ ก็ถือโอกาสนำ บรรยากาศโดยรอบ ของเขากะลา นครสวรรค์นะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสถ่ายติด UFO สักครั้งหรือว่ามนุษย์ต่างดาว ก็จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดู นะครับในครั้งต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนจบคลิป ขอบพระคุณมากๆครับผม